สวัสดีค่ะ นี่คือการอ่านพลังงานไพ่ให้กับชาวราศีกันย์ประจำเดือนมิถุนายนปี 2565 นะคะ หากคุณพร้อมแล้วเรามาเริ่มเช็คพลังงานกันเลยนะ ใบแรกนะคะ การงานอัศวินไม้ ถ้าหากคุณคิดอยากจะเปลี่ยนงานหรือทำธุรกิจนะคะ ไพ่บอกว่าคุณมีโอกาสได้งานสูงมากนะ แล้วคุณก็มีพลังมีความกระตือรือร้นและพร้อมที่จะเริ่มทำธุรกิจของคุณสูงมากเช่นกัน โอกาสที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยสูงมากเลยนะ เพราะว่ามีทั้งความสามารถแล้วก็มีทั้งแรงขับเคลื่อนที่อยู่ข้างในอะค่ะ ขอให้คุณโชคดีแล้วก็ประสบความสำเร็จนะ ในเรื่องของการเงิน ไพ่บอกว่าให้คุณอยากให้คุณเช็คให้แน่ใจก่อนที่จะลงทุนหรือซื้ออะไร ขอให้พิจารณาให้รอบคอบก่อน อย่าตัดสินใจเพราะแค่อารมณ์ชั่ววูบนะคะ สุขภาพ6ดาบ 6ดาบเนี่ยไอมองว่าบางคนนะคะ เฉพาะบางคนเนี่ยอาจจะป่วยแบบเฉียบพลันนะ แต่ก็จะสามารถรักษา ได้ทันท่วงทีนะคะ หรือบรรเทาไว้ได้ก่อนที่จะนำส่งโรงพยาบาลอะไรแบบนี้นะคะ หรือไม่ก็คุณก็อาจจะแค่เสื่องซึมหมดแรง หรือต้องการพลังงานดีๆรอบๆมาเติมเต็มแค่นั้นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูว่า ไพ่และ พี่หินนะคะ พี่หินคู่นี้ เขาอยากบอกอะไรคุณ สิ่งที่ไอมองเห็นก็คือ มันเหมือนกับว่าหากคุณกำลังมีปัญหา มีความทุกข์อะค่ะ หากคุณมีความทุกข์อยู่หรือกลัวอะไรบางอย่างหรือรู้สึกผิดกับอะไรที่ผ่านๆมานะ คุณอาจจะ กำลังคิดไปเองก็ได้เลยรู้สึกผิดอะไรแบบนี้ แต่ยังไงก็แล้วแต่ถ้าคุณมีความทุกข์ใจเนี่ย คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบข้างอ่ะ คนในครอบครัวคุณนะคะ อีกไม่นานคุณก็จะสามารถหาวิธีเติมเต็มความต้องการเหล่านั้นได้ด้วยตัวเองนะคะ ลูกหลานอาจจะแวะมาเยี่ยม เพื่อนอาจจะโทรมาคุยเล่นด้วยอะไรเงี้ยก็เลยทำให้คุณกลับมามีความสุขแล้วก็สดใสได้อีกครั้งนะคะ ไพ่บอกว่าคุณจะ มีเพื่อนหรือคนคนหนึ่งนะคะกำลังจะมาหาคุณ เขาจะใช้เวลากับคุณได้เต็มที่เหมือนเขาอุทิศเวลาให้กับคุณได้เลยอะค่ะ เหมือนคุณได้เพื่อนหรือคนคนเดิมเนี่ยแหละอาจจะเป็นลูกหลานคุณหรือว่าอาจจะเป็นใครบางคนก็แล้วแต่มาอยู่เป็นเพื่อนคุณให้คุณได้คลายเหงาได้นะคะ ได้ให้คุณได้หัวเราะมาสร้างสีสันให้คุณนะคะ แล้วคนคนนี้เป็นคนที่ เหมือนกับไม่ชอบเข้าสังคมนะคะ ไม่ได้ฝักใฝ่ในทางโลกเลย น่าจะฝักใฝ่ไปในทางธรรมมากกว่านะคะ ไม่ค่อยชอบคบค้าสมาคมกับใคร แต่เขาสามารถมีเวลาให้กับคุณได้นะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยนะคะ เขาชอบอยู่กับธรรมชาตินะคะ ลองสังเกตดูนะ จะมีใครบางคนเข้ามาหาคุณจริงๆนะ อาจจะเป็นคนเดียวกันหรือเปล่าไอไม่รู้นะ เขาคนนี้จะอยู่เคียงข้างคุณเสมอแม้ว่าจะดีจะร้ายนะคะอาจจะไม่ได้อยู่ตลอดเวลาแต่เขาจะอยู่เคียงข้างคุณ คนคนนี้แสดงให้คุณเห็นว่าเขาไม่ชอบอะไรที่มันแบ่งแยกนะคะไม่ชอบอะไรที่มาทำให้มิตรภาพแตกแยกนะเขาเป็นคนที่สนับสนุนคุณเสมอไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่เขาจะอยู่พร้อมที่จะอยู่เบื้องหลังหรือเคียงข้างไปด้วยกันกับคุณเสมอนะคนคนนี้ ไพ่บอกว่า ให้ ปล่อย อะไรจะเกิดขึ้นก็ปล่อยมันไปตามคลื่นตามกระแสถ้าเราบังคับมันไม่ได้อะไรมันจะเกิดก็ให้มันเกิดอะไรแบบนี้นะคะประมาณนั้น คือเคลื่อนพร้อมเตรียมพลังงานของตัวเองที่มีอยู่เนี่ยค่ะ ไปกับมันนะคะพร้อมไปกับมันอะไรจะเกิดก็เกิดยอมรับแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ขอให้สนุกกับสิ่งที่เข้ามาจากการเปลี่ยนแปลงนะคะ ไพ่บอกว่าอยากให้คุณน่ะเรียกพลังทั้งหมดที่คุณมีกลับคืนมา อย่ายอมแพ้อย่ามัวแต่กลัวหรือเสียใจกับอะไรอยู่นะคะเพราะสิ่งเหล่านั้น มันถ้ามัน control เราได้อะถ้าเราปล่อยให้พวกสิ่งเหล่านั้นความกลัวหรือความเสียใจอะมันควบคุมตัวเราเองน่ะแล้วมันจะทำให้เราอะตัดสินใจเรื่องยากๆยิ่งยากขึ้นไปอีกนะ มันทำให้คุณเสียการเป็นตัวของตัวเองมันทำให้คุณเสียความมั่นใจไปเลยนะคะ ทีนี้คุณจะได้ พบปะผู้คนใหม่ๆหรือได้ความรู้ใหม่ๆจากประสบการณ์ใหม่ๆคุณจะได้พัฒนาทักษะและก็ศักยภาพของคุณเอง การพัฒนาทักษะสามารถทำให้คุณยอมรับ การเปลี่ยนแปลงนะคะ ยอมรับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ ให้คุณมองว่า ศักยภาพเหล่านี้จะทำให้คุณคิดได้ว่ามันเป็นเรื่องปกตินะไม่มีใครที่ไม่เปลี่ยนแปลงทุกอย่างเปลี่ยนแปลงทุกวันโลกเราเปลี่ยนแปลงทุกวัน ไม่มีอะไรคงที่หรือสมบูรณ์แบบตลอดเวลานะคะ เรามาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ไอขอให้คนมีคู่ก่อนเลยนะ มีตาที่3นะคะ จักระที่6ตาที่3ของใครกำลังจะเปิดนะมีไพ่พระออกมาด้วยนะคะ ไอมองว่าคุณเป็นคนที่ ทำงานหนัก แล้วก็ทุ่มเทให้กับความสัมพันธ์ รวมทั้งการเงินและการงานด้วยนะคะแล้วก็ให้ไปหมดเลยความรู้สึกที่ปลอดภัยมั่นคงกับชีวิตคู่เนี่ยให้ไปหมดเลย คุณมองว่าความปลอดภัยความมั่นคงเนี่ย มันคือการการันตีความเป็นอยู่ที่ดีในชีวิตนะคะ มันคือความต้องการขั้นพื้นฐานของความสัมพันธ์นะ แต่คู่ของคุณไอมองว่าคู่ของคุณเขามีความคิดแตกต่างจากคุณนะ เหมือนเขา มีความเชื่อว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตอะคือการที่ไม่ยึดติดกับวัตถุและความแน่นอนมากจนเกินไป เขาเน้นความเรียบง่ายและความเป็นสายกลางอะค่ะน่าจะยึดหลัก ความเป็นสายกลางนะคะคนคนนี้ เขาควบคุมความอยากแล้วก็ความปรารถนาตัวเองโดยไม่ให้มีมากจนเกินไปด้วยความที่มีปัญญาญาณของเขาไอขอเรียกว่า wisdom นะปัญญาญาณคือเขาจะฉลาดกว่า คนปกติเพราะว่าเขารู้สึกว่าแบ่งแยกแยะได้ทั้งทางโลกและทางธรรม คุณจะเห็นว่าเขาจะสนใจหรือ เขามีความสามารถพิเศษทางด้านสัญชาตญาณและพลังจิตนะคะคุณลองสังเกตดู คุณทั้งสองมี ระดับจิตวิญญาณที่ต่างกันนะแต่สามารถดึงดูดกันและกันได้เพราะความแตกต่างของคุณทั้งสองนั้นสนับสนุนกันดีนะคะ เช่น คุณสามารถเติมเต็มความสะดวกสบายให้กับเขาได้แล้วเขาก็สามารถเติมเต็มความรู้และปัญญา เพื่อที่จะผลักดันให้คุณไปสู่เส้นทางของคุณได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมกับตัวเองค่ะ คุณจะสังเกตได้ว่าคุณกับเขาเนี่ยภายนอกนะอาจจะเป็นคู่ที่แตกต่างกันเลยนะคะโดยเสื้อผ้าหน้าผมหรือการ แต่งตัวตั้งแต่หัวจรดเท้านะจะต่างกันมากบางทีไม่ค่อยชอบคุยกันไม่ค่อยสื่อสารกันด้วยซ้ำแต่กลับเข้าใจกัน เพราะคุณทั้งคู่ใช้สัญชาตญาณคุยกันมากกว่านะคะ จริงหรือเปล่าไอไม่รู้แต่ว่าสิ่งที่ไอได้จากพลังงานก็จะประมาณนี้เป็นอะไรที่ดีมากนะไอมองว่าแบบนั้น ทีนี้เรามาดูความสัมพันธ์ ของคนโสดนะคะความรักความสัมพันธ์ของคนโสดจะเป็นยังไง ดูเหมือนว่า คุณจะเจอคนที่ใช่ในเวลาในไม่ช้านี่นะบางคนอาจเจอแล้วด้วยซ้ำ คุณจะเจอคนคนนี้ เพราะ ภารกิจบางอย่างในช่วงเวลาสั้นๆนะคะเช่นการฝึกงานอย่างเงี้ยนะ ต่างฝ่ายต่างหลงรักในเสน่ห์ของกันและกันนะแต่ก็ไม่กล้าแสดงออกมาไม่กล้าแสดงความสนใจให้กันและกันรู้ไม่กล้าเผยอะค่ะไม่กล้าเผยความรู้สึกอะไรทั้งนั้นนะแต่รู้สึกอยู่ในใจลึกๆว่าทำไมเรารู้สึกคุ้นกับคนนี้จังเหมือนเคยรู้จักกันมานาน นะคะ อย่างมากก็ได้แค่แอบส่องแอบสืบประวัติของกันและกันอย่างลับๆมาว่าเขามีใครหรือเปล่าเนี้ยนะแล้วก็รอดูเชิงก่อนที่จะกล้าสร้างความสัมพันธ์ก่อนที่จะกล้าทำความรู้จักอะค่ะ กลัวว่า อาจจะไม่เหมาะสมก็ได้นะตอนนี้อะไรเงี้ยนะคะ คือคิดกันไปเองคิดกันแบบถี่ถ้วนไม่ได้คิดกันไปเองหรอกเหมือนกับว่าพิจารณาว่าจังหวะมันไม่น่าจะใช่ตอนนี้นะอะไรเงี้ยมัน คือได้แต่ตั้งคำถามกับตัวเองแล้วก็สงสัยว่าทำไม คุณทั้งคู่ถึงรู้สึกว่ามันเกิดขึ้นเร็วจังอะ ไพ่ของไออะบอกว่าเพียงแค่ใช้เวลาในการเรียนรู้กันใน ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะทีละขั้นทีละขั้นค่อยๆสื่อสารกันทำความรู้จักกันไป เหมือนกับว่าถึงมันจะเป็นเวลาแค่เพียงสั้นๆแต่ว่าเราก็สามารถ ขอ อะไรที่เราสามารถติดต่อกันได้นะคะทางโซเชียลนะคะ สื่อสารกันได้แม้ว่าเราจะ แยกย้ายกันไปหรือว่าถ้าเกิดฝึกงานแค่3เดือน6เดือนคุณก็ยังสามารถติดต่อหรือสานความสัมพันธ์กันได้อะไรประมาณนี้นะ เขาบอกว่าเนี่ยคือหนทางที่ดีทางนึงนะคือ ให้ แลกอาจจะเบอร์ติดต่อหรือแลกไลน์แลก IG อะไรก็ว่าไปนะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับการ อ่านพลังงานไพ่ของไอที่มีให้กับชาวราศีกันย์นะคะ หากคุณฟังแล้วชอบไอก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่แบ่งเวลาเข้ามารับชมไอขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาสำหรับวันนี้ไอก็ขอลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ